ดาเมล
อ๋อโอเคดีมากที่แก้ให้ นี่รายการเลยเนี่ย
ฟาวเกาฟาวเกาฮะ
แล้วก็ตีครับเนี่ยกลุ่ม C นะฮะ กลุ่ม D ก็เป็นยูรุกวัยกับคอสตาริกาแบเบอร์ฮะ
อืมอุรุกวัยก็คอสตาริกาดูตัวผู้เล่นแล้วโอ้โห ดังที่สุดใครรู้ไหมพี่
ใครครับ
ไบรอันลุยส์
ไบลุสจากนักเตะเก่าฟูแล่ม
นักเตะเก่าฟูลแลมมาดังสุดละ
เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับหลุยส์โซเลสที่อาแจ็ค
เออ ครับ
อ่ะแล้วตีห้าครับ
อ่าคู่เอก
บิ๊กแมตช์ครับ อังกฤษกับอิตาลี
อ่ะพี่แจ๊กกี้
ครั้งล่าสุดที่เจอกันคือบอลเครื่องอังกฤษชนะไป สองหนึ่ง
อันนั้นอุ่นเครื่อง
ปี สองพันสิบสอง
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการก็คือยูโร สองพันสิบสอง
ศูนย์ศูนย์
อ่าในเวลา
ครับ
แล้วก็เป็นต่อเวลาแพ้จุดโทษไปใช่ไหม
แต่ศูนย์ศูนย์ในเวลาเนี่ยเกมอังกฤษก็ไม่สูสีเกมอังกฤษก็ไม่ได้ไม่ได้หนีกว่ามากมายนะ
สูสีนะ ไม่ ผม ผมว่าอิตาลีก็กลัวอังกฤษนะฮะ
เออ
และอังกฤษชุดนี้นะครับผมรอการทดสอบความฟิตของมหาเทพอยู่
เดนิเวล
ใช่ครับเพราะ
เวลเบกเจ็บ
ก็ผมก็พาอังกฤษอยู่ตลอด
ผมว่าเวลเบกเจ็บก็ไม่มีผลหรอกครับพี่ก็เวลเบกเจ็บก็เอาสเตอร์ลิงเออสเตอร์ลิงลง
<laughs> ผมชอบอะ <laughs> ลาฮีมเอยอยากให้ละ โอ้คุณมาบูครับถ้าลาฮีมเล่นเนี่ยเท่ากับเด็กโขงเพียบเลยครับ
ครับ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยอม
ห้าคนเลยนะฮะ
เอาลาฮิมสเตอร์ลิงลงแล้วเอาเวนรูนี่เป็นหน้าต่ำแล้วก็ให้ดานิเอลเซอร์ริดเป็นเป็นหน้าเป้าไป
อ่า สลิด
ทางขวาก็เดี๋ยวหาตัวเอา
นี่จอร์เดนเนี่ยชุดนี้เนี่ยจอนี่อ่ะชุดนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ยที่เนี่ยที่เดินเนี่ยเนี่ยที่เดินออกมานี่คือตัวจริงอดัมลาน่า
นะ ลาลาน่าเฮนเดอร์สันใช่ไหม อ่า คือคืออังกฤษตัวจริงเนี่ยเขาเหมือนเขาล็อกไว้ตรงที่หมายเลขโทรไอ้หมายเลขเสื้อเลยพี่แจ๊กกี้
ครับ
หนึ่งถึงสิบเอ็ด
ใช่แต่ว่ายกเว้นอดัมลาน่า
แล้วก็เวลเบก <laughs> ได้หมายเลขสิบเอ็ดคิดดูสิเออเขามีความสำคัญขนาดไหนอ่ะ
อ๋อ ก็รู้แต่ว่าแต่ตอนนี้อดัมลาน่าได้เป็นตัวจริงไง
นะ ก็โชว์ฟอร์มดีนะครับ
เล่นดีเล่นดีนะก็ประมาณนี้ฮะจะเจออิตาลี
อิตาลีเนี่ยผมดูแล้วพี่แจ๊กกี้ไม่มีดาราคือพูดง่ายๆว่าไม่มีแบบปี๊ดอะไม่มีแบบ
เก๋า
อ่าไม่มีแบบว่า
ชุดเดิม
คือ คือปีโลเป็นเป็นหลักอะปีโลเขาโอ้โหสามสิบกว่าแล้วอะ
ก็ใช่ก็ดูบุฟฟอนนะฮะคีเอลินี่โบนุชชีชุดเดิมบาซายี่นี่คือชุดแชมป์โลกสองพันหก
เออ เออ ครับ แต่แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากยูเว่ทั้งส่วนใหญ่
แต่เอาถ้าดังมีนะมีฮะศูนย์หน้าศูนย์หน้า
มีใครไหมมีใครไหมใครฮะอ๋อบาโล
ศูนย์หน้า บาโลเตลลี่
อืม
บาโลเตลลี่
ก็เห็นโค้ชเขาบอกบาโลก็ยังไม่รับประกันนะว่าจะลงตัวจริงหรือเปล่า
โหถ้าไม่เอาบาโลเตลลี่ลงผมว่าจะเอาใครลงก็ไม่มีใครจะเอาคาสซาโน่ลงเหรอเออ
อืมก็ไม่มีใครก็ไม่เหลือใครแล้วล่ะ เออไม่เหลือใครแล้วนะแอมชี่ว่าไงเสมอ
นะ เขาเสมอแล้ว
เพราะนัดแรกต่างฝ่ายต่างต้องเขาเรียกว่าอะไรมัน ไม่กล้าออกอาวุธอะ
แล้วรู้ผลคู่นั้นก่อนนะด้วย
ไม่กล้าแพ้อ๋อรู้รู้คู่คู่แรกกับอุรุกวัยก่อน
อุรุกวัยถ้าอุรุกวัยถล่มคอสตาริกาเนี่ยคู่นี้เล่นเสมอเลย
คือยังไงอุรุกวัยก็ต้องชนะคอสตาริกาอยู่แล้ว
แล้วอุรุกวัยถ้าอุรุกวัยชนะนะแล้วคู่นี้เสมอใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วนัดที่สองเนี่ยอุรุกวัยเจออังกฤษ
อืม
อุรุกวัยก็เสมอได้อังกฤษก็เสมอได้
เสมอแล้วเขาไปตบนัดสุดท้าย
คนที่จะแย่คืออิตาลีนะครับนัดสุดท้ายเจออุรุกวัย
อิตาลี แต่ถ้าอิตาลีชนะอังกฤษล่ะพี่อังกฤษยุ่งเลยนะ
ก็ตกก็ถ้าอิตาลีชนะอังกฤษผมว่าอังกฤษก็ตกรอบฮะ
ตกรอบเลยนะมีมีโอกาสแบบเสียหายนะคือต้องไปชนะอุรุกวัยสถานเดียวอ่ะพูดง่าย
ฮะ แต่จริงๆจะว่าไปก็แอบแช่งให้ตกรอบกันนะฮะ
ๆไอ้พี่เพิ่งดีเจอหลาดเจอหลาดไม่อยากให้เจอหลาดได้แชมป์เหรอฮะ
เจอราร์ดได้แชมป์รอแพ้จะเป็นลีก
ฮะ แชมป์โลกอ่ะยกถ้วยแบบบ๊อบบี้มัว
เลอะเทอะแล้วคุณหมอบู
ไม่เอาเหรอ
ถ้าบอกว่าเจอราร์ดได้แชมป์โลกผมว่าได้แชมป์พรีเมียร์ลีกยังง่ายกว่าเลยเออใกล้แล้วเห็นไหมเออ
ง่ายกว่านะผมก็ว่างั้นแหละ อังกฤษนี่ถ้าเข้าเข้ารอบเป็นที่สองก็แล้วก็ถ้าเข้ารอบเป็นที่สองเนี่ยรอบต่อไปจะเจอกับโกตดิวัวหรือไอวอรี่โคสต์ แล้วถ้าผ่านไปก็เจอเจ้าภาพเลย
สบาย เจอเจอบราซิล
เจอบราซิล
เสร็จถ้าเจอบราซิลก็เสร็จอยู่ดี
รอบแปดทีมสุดท้าย
เจอบราซิลก็เสร็จอยู่ดีอังกฤษทุกปีแพ้อยู่แล้ว
ผมผมเคยไปดูที่ญี่ปุ่นอังกฤษเจอบราซิลรอบแปดทีมสุดท้าย
เป็นไงแพ้
เห็นเลยลูกลูกที่โรนัลดินโญ่ยิงครึ่งสนามนี่เห็นเลยว่าลมมันเปลี่ยนทิศทางแล้วฟึบเข้าไปอะไรเงี้ย
เข้าใจ นี่ยิงยิงก่อนด้วยอังกฤษอ่ะ
ฮะอังกฤษยิงก่อนโอเว่นไง
ครับตอนตอนตอนนั้นอยู่ทีมอะไร
โอเว่นยิงผมผมดีใจมากเลยอยู่ลิเวอร์พูล
ครับอยู่ลิเวอร์พูล
อ่าอยู่ลิเวอร์พูลปีสองพันสองอยู่ยังไม่ย้ายยังไม่ย้าย
ใช่ใช่ ปีสองพันสองเจอราร์ดไม่ได้ไปนี่เจ็บเท้า
อืม ครับ
ฮะก็ประมาณนี้ฮะอ่ะผมเชียร์ญี่ปุ่นพุ่งตรงแต่ผมว่าน่าจะเสมอนะ
ญี่ปุ่นเจอกับ
โกตดิวัวเนี่ย ไอวอรี่โคส
อันนี้เป็นกลุ่ม C อ่า
กลุ่มดีอ่ะกลุ่ม C กลุ่ม
กลุ่ม D กลุ่ม C กลุ่ม C
C กลุ่ม C ถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
คือไอวอรี่โคสชุดนี้ผมว่าแข็งแกร่งนะแจ็คกี้กองกลางอ่ะตูเร่อ่ะ
ยายาตัวเล็กคนเดียว
อา ยายาตูเร่กองหน้ามีนี่นะฮะโทษนะฮะ
ด็อกบาแก่แล้ว ด็อกบาสามห้าแล้ว
อีกคนนึงอ่ะอ่าอยู่ซอนซีอ่ะ โบนี่
วินเฟรดบอนนี่
อ่าวินเฟรดโบนี่นะเป็นศูนย์หน้า ก็น่ากลัวเหมือนกันนะวินเฟรดโบนี่เล่นเล่นในอังกฤษก็ยิงประตูได้
เออ เออ
แจ็คกี้คิดว่าไงญี่ปุ่นกับ
ผมว่าเสมอ
เสมอ
ครับตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าทีมระดับไม่ได้ top ของโลกเนี่ย
ครับ
กินกินพวกเขายาก
อืม
พวกกรีซอะไรของยุโรปพวกเกรดบีอะเล่นเล่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นชนะ
พูดง่ายว่าเขายกระดับตัวเองขึ้นไป
ก็วันก่อนมึงถล่มก็เตลิก้าไปสามหนึ่ง
เออ
โดนก่อนด้วย
นะ
ใช่ไหม
ก็อย่างที่ผมบอกนะก็ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็หากินอยู่ในยุโรปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คือพูดถึงเรื่องของคลาสเรื่องของอะไรเนี่ยเขาเขาขึ้นมาแล้ว นะครับ
ไอเนี่ยโอกาซากิเนี่ย
แต่ปัญหาอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยศูนย์หน้านะฮะ
ไม่ไม่ค่อย
ความเด็ดขาดความเฉียบขาด
คือตั้งตั้งแต่จินภาษาเลิกเล่นไปเขาก็ไม่มีศูนย์ได้อีกเลย
คือไม่ใช่คือภาษาไม่ได้ศูนย์หน้า
เออ
ศูนย์ภาษาเล่นบางที่จอมทัพแบบเปเล่
มิดฟิลด์ตัวลุก
ไม่เป็นตัวลุกศูนย์หน้านี่เฮียวงะ เอ่อเฮียวงะโคจิโร่ใช่ไหมเอ่อไอ้ลูกยิงลูกยิงเป็นใหญ่อะไรของเขาอะ นั่นแหละที่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเรามาให้ดูอะนั่นแหละ
คราวที่แล้วญี่ปุ่นเข้ารอบสองนะฮะและแพ้อุรุกวัย
ครับ ญี่ปุ่นช่วงหลังก็เข้ารอบสองตลอด ก็ตั้งแต่ปีสองพันสองตั้งแต่ปีเขาเป็นเจ้าภาพก็เริ่มเข้ารอบมาตลอด นะครับ
ก็คือมาตรฐานนี้ไปเลยรอบแบ่งกลุ่ม
นะครับอ่ะ
อ่ะเรื่องฟุตบอลโลกแค่นี้พอ
ช่วงหน้าก็เหมือนเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีน้องๆสาวๆมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการจะเป็นใครนะครับอดใจรออีกสักครู่เดียวครับ
แฟนซ่า